เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้นะครับอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับเอลสูอันดับ 1 เซิร์ฟไทยชื่อว่า Good Night นะครับ และในคลิปนี้นะครับอยู่ใน rank Im เกือบ 200 ดาวนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็น rank ที่สูงมากๆนะครับ และฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นนักแข่ง pro player ก็คือนุนุนะครับผมแล้วก็อดีตโปรลีกบูโนปิงเนาะเกมนี้บอกเลยว่าตึงและสนุกแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับผมก็จะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของน้องกูดไนท์ก่อนนะครับเริ่มที่ rune นะครับสีแดงใช้เป็น Rage 10 เม็ดนะครับสีม่วงสปิริต10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาจะใช้เป็นอาเชมี่นะทุกคนมาดูทางด้าน item นะครับชิ้นแรกคือเป็นรองเท้าลด cooldown มูรามาสะ Frost Hammer ดาบแดง Omni Arm แล้วก็ปิดท้ายด้วยธนูตีไกลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของเอลสุอันดับ1ของซีซั่นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอมและทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือนและพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน QR Code หรือ Line แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะทุกคนในเกมนี้นะครับก็เป็นดาวที่ 199 ของน้องเอลสุเขานะทุกคนแต่ผมเชื่อว่าในทีมเนี่ยน่าจะมี 200 บวกเนาะอีกฝั่งก็น่าจะ 200 บวกเหมือนกันนะครับ กดมากับ โตโร่เม็ดส้มนะครับน่าจะมาด้วยกันแหละเนาะแล้วช็อตนี้ครับโดน flick เกี่ยวของเอนโซไปนะครับ carry ฝั่งก็เป็นตัวของแวนนะทุกคน แต่คู่เขาเนี่ยจะได้เปรียบกว่าทางเอลสุเยอะนะครับ skill CC จะแน่นกว่าเนาะแล้วแวนอะถ้าต้นเกมมันได้ตีนะทุกคน damage มันจะจ่ายได้เร็วกว่านะครับ เอลสูก็ต้องอยู่ติดป้อมนะทุกคนดูดิคือแบบเล่นแบบ aggressive มากนะครับ เอาในป้อมนะครับอันนี้พยายามจะตีให้เอลสูเขาออกจากสถานะหายตัวก่อนนะทุกคน แต่น้องเขาก็ได้เปรียบนะครับอยู่ในป้อมช่วยตีนะแต่ก็ แลกไปนะครับ แลกกับแวนไปนะครับได้ double kill มาช็อตนี้นี่ครับแล้วฉลามนะครับเข้าไป invade buff แดงนะทุกคนใช้จังหวะชุลมุนให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วตัวต้นเกมด้วยนะครับการ invade buff คนเดียวเนี่ยมันเวทง่ายนะทุกคน รอดหรือเปล่าโหเหมือนจะกลับมาสวนด้วยนะครับอิกนิสเสีย flick โอ้แล้วได้ kill อิกนิสมานะทุกคน ได้ buff แดงแถมเอาฮีโร่กลับไปติดมือด้วยนะครับ ช็อตนี้น่าจะรอดไปนะครับ แลกไหมเอนโซ สักตัวหนึ่ง ก็แลกเอนโซมานะครับ แต่ช็อตนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกคนคือ อีกนิดเขาก็ตายแล้วก็เสีย flick ด้วยนะครับนี่นะครับเกม rank สูงนะครับยังไม่ถึง2นาทีนะครับเกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยนะเล่นเกมกันไวจัดเลยนะทุกคน ต่างจากแบบ rank Con ต้น Supreme ต้นเลยเนาะอันนี้ท้าย C นะครับก็แบบ รวม Pro League รวมผู้เล่นเก่งๆไว้นะครับ ดาวสูง200 ดาวก็ไม่ใช่จะหาห้องเจอง่ายด้วยนะทุกคน อันนี้ครับมาดูช็อตมังกรกันนะครับ เอนโซนี่พยายามเกี่ยวไม่เพื่อนเล่นนะครับแต่ช็อตนี้รับ damage ไม่ไหวนะครับ แวนฟรีมากเลยทุกคน ก็น่าจะต้อง ปล่อย buff มังกรไปนะทุกคน ตรงนี้น้องกูดไนท์เขายังไม่เวล4นะครับ แต่ดูเหมือนข้างหลังโดนนะทุกคน ต้องรีบเคลียร์ creep นะครับ ได้ออกมาเป็น boots ลด cooldown มานะทุกคน เอลสูนะครับใน patch ปัจจุบันนะก็ถือว่าเป็น carry ที่ติด meta อยู่นะทุกคนถ้าคนซูมแม่นๆเนี่ยก็จะได้เปรียบแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ ช่วง late game เนี่ยมันอันตรายนะทุกคนคือซูมโดนตัวบางๆเนี่ยสัก 2-3 นัดเนี่ยก็มีโอกาสได้ฆ่าแล้วนะครับ patch นี้ก็จะเห็นคนเล่นสายลด cooldown กันเยอะนะครับ skill 2มันซูมแรงด้วยเนาะซูมเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะทุกคน ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมจะหามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ อาจจะเป็นตัวนอก meta บ้างตัวใน meta บ้างสลับกันไปอะเนาะ ฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นขวัญใจหลายๆคนเลยนะครับเอลสุ ซึ่ง patch นี้เนี่ยก็ยังมีโดนแบนอยู่นะทุกคนบางเกมก็อาจจะหลุดให้เล่นบ้างนะครับ ตัวโกงเยอะมากๆนะครับใน patch นี้เนาะ โอ้แล้วช็อตนี้ครับผมอีกนิดโดนเกี่ยวไปนะครับ โตโร่นี่พยายามแบบรับ damage ให้เพื่อนเต็มที่นะ คือแวนก็แบบโอ้โหดูดิดู flick เล่นเลยนะครับ โอ้ยนิดเดียวนะครับโอเคมูลาดก็มาเก็บงานให้นะครับ นี่ครับสกอร์คือเดือดมากๆเลยนะทุกคน5นาทีผัดกันคนละ9ตัวนะครับ สูสีเลย แล้วช็อตนี้ครับตรงกลางอีกนิดล้มไปอีกแล้วนะครับ เสียป้อมล่างด้วยนะทุกคนตอนที่เอลสูเขาตายนะครับ ได้มูรามาสะมาแล้วนะครับชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็น Frost Hammer นะทุกคนคือ Frost Hammer กับดาบแดงเนี่ย patch นี้คนจะนิยมออก Frost Hammer ก่อนนะครับคือ damage มันไม่ได้ต่างกันเยอะไงทุกคนแถมราคาเนี่ยมันถูกกว่าด้วยนะครับในส่วนของไอเทมนะครับเกมนี้ก็ดูกันยาวๆนะครับเพราะว่ามีการสับเปลี่ยนไอเทม ระหว่างเกมนะทุกคน โหแล้วช็อตนี้นะนูนูปาโซน damage ได้ดีมากๆนะครับโตโร่ก็ต้องกลับบ้านไปอะเนาะ เอลซูก็ต้องอยู่ติดป้อมนะครับแล้วก็ โซน damage ไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆเลยก็คือจะเล็งที่คนก่อนนะเนาะ นี่ครับดูนูนูเนี่ยครับอยู่หน้าป้อมไม่กลัวใครเลยนะครับมากังก้า แป๊บเดียวนะน้องกูดไนท์เขาครึ่งหลอดแล้วนะครับโดน damage ของมากังก้านะครับ ก็ กลับไปรีนะครับ น่าจะต้องสลับเลนแล้วนะทุกคนเพราะว่าฟอเรนเขาลงล่างแล้วนะครับ ตัวของแวนนะครับก็ยังรวยอันดับหนึ่งของเกมนะครับรวยกว่าเพื่อนประมาณ 400-500 เนาะ อ๋อนี่น้องเขากะปล่อยบนเลยนะครับมาช่วยเพื่อนที่เลนกลางดีกว่านะครับ น่าจะคิดว่าขึ้นไปบนแล้วกันไม่ได้นะครับก็เลย มาช่วยกันกลางดีกว่านะครับแล้วช็อตนี้นะครับโดนเอนโซเกี่ยวไปยังมี flicker ออกมาได้นะครับ แต่ด้านบนนี่ไหลยาวเลยทุกคนไปกันไม่ไหวนะครับ เสียไป2ป้อมนะครับเหมือนว่าหลังๆมาเนี่ยเกมอาจจะไปเกมตามแล้วนะ นี่ครับ โอ้โหอีกนิด <laughs> เพิ่งเห็นนะว่าอีกนิดเนี่ยตายไป6แล้วนะทุกคน โอ้ แล้วคือ เกมแบบนี้ก็ เพื่อนก็กดดันกันนิดนึงนะครับ ตายไป6แล้วเนาะ ไม่มีใครอยากแพ้นะครับ แต่ต้นเกมเนี่ยอีกนิดเขาตายบ่อยจริงนะทุกคนเห็นโดนฉลามฆ่าไปหลายตัวอยู่นะครับ เกมก็ต้องมาเสียเปรียบตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะแก้เกมยังไงนะครับ เพื่อนก็ต้องช่วยกันประคองแหละมาแล้วครับฟอร์แฮมเมอร์นะ ตรงนี้ครับฟอร์เรนยังลำเก็บยีน่าได้อยู่ครับ solo queue ไปเนาะ ก็อยู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะทุกคนฟอร์เรนยังทำหน้าที่ แบกอยู่นะครับ รอ damage จากมูลาดแล้วก็เอลสูนะทุกคน late game เอลสูก็ยังแรงอยู่นะครับ นะครับ object 8 นาทีแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตรงกลางคนจะไม่พอนะทุกคน มีแค่3นะครับฟอร์เรนก็ล้มไปเนาะ โอ้แต่อีกฝั่งเขา spam damage กันโหดมากนะครับ นี่โดนไปครับผมนุนุ นัดเดียวรู้เรื่องนะครับ ปลายกระสุนนะ โอเคก็ได้พื้นที่กลับมานะครับได้วางแท็บวางอะไรเนาะ ฉลามยังไงนะครับ ได้ป้อมกลางคืนมาเลย เอนโซไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็ไม่กล้าเกี่ยวนะครับ เกี่ยวไปนี่น่าจะโดนลุมนะทุกคน แวนก็ยัง ทำเลนบนอยู่นะครับ พยายามเดินกับเพื่อนนะครับแวนไม่กล้าเดินคนเดียวเหมือนกัน นี่ครับซูมไปป๊าบไม่โดนนะแต่แวนเสีย flick นะครับ อีกนัดนึง เรียบร้อยครับผม หลับฝันดีนะเอนโซ นี่ครับไม่จำเป็นต้องขึ้นดาบแดงชิ้นที่2นะขึ้น Frost Hammer เนี่ยมันก็ damage พอๆกันนะทุกคน แค่ดาบแดงเนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยโดนใครก็คือหลับเลยนะครับแต่อันนี้ก็ damage พอๆกันเนาะอันนั้นมันเป็น passive นะครับ passive ของ item รูปเกมตอนนี้ก็ถือว่ายังพอได้ฟื้นนะทุกคน กรุ๊ปเคลียร์ไปก่อนนะครับช่วยกันหาตังค์ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะขึ้นเป็นดาบแดงต่อเลยนะครับเกมนี้น้องเขาไม่ได้ขึ้นทารอนนะทุกคน จะเน้นเป็น damage ระยะไกลเป็นหลักนะครับ นี่โตโร่ก็ไปเปิดพุ่มให้นะครับยังหาจังหวะวาง trap ไม่ได้นะครับ ดูเหมือนตรงนี้จะเล่นตรงมังกรนะแล้วฉลามหลุดเดี่ยวมาตรงนี้รอดหรือเปล่าไม่รอดนะผมกระสุนล็อกหัวก่อนนะ แบบนี้ยิงเข้าไปป้าบเข้าไป ครึ่งหลอดนะนุนุ เอนโซคนเดียวนะครับตีธรรมดาตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาฟิกยิงโอ้โหแวนนัดเดียวนะ แล้วช็อตนี้ครับผมได้มาสี่โอ้โหเจอยีน่า fight นี้ก็สวยกว่าอยู่ดีนะครับเพราะว่าเหลืออีก3คนนะครับได้ ace ไปนะครับผมกับ object มังกร1ตัวนะครับ ช็อตเมื่อกี้คือน้องกูดไนท์มั่นใจ damage ตัวเองนะครับ flick ยิงเลยเนาะ ก็ต้องมีช็อต outplay กันบ้างนะทุกคน ต้องบอกเลยนะว่า patch นี้เนี่ยเอลสุมีแค่3ชิ้นนี้เนี่ยก็โหดมากๆแล้วนะครับ skill 2คือ ตัวทงตัวแท้งนะครับซูมเข้าหมดนะ ช็อตนี้เฟอร์เรนก็จะเข้าไปลำอยู่นะแต่ว่า คนน้อยขวานะครับต้องออกก่อน ออกรอดไหม นี่ครับนี่โอ้ย2นัดนะทุกคน2นัดยีน่าล่วงนะครับ รู้สึกว่าจะตีธรรมดาด้วยนะ แรงไหม โคตรแรงเลยนะครับ เป็น carry ต้นเกมที่ damage late game แรงนิดหน่อยนะฮีโร่ตัวนี้ ขอแค่5 stack นะครับ เจาะ 100% แน่นอน และชิ้นต่อไปนะจะขึ้นเป็นโอนิอาร์มต่อเลยนะครับ boost damage สุดๆอ่ะ นี่ครับยิงธรรมดาไป ยิงธรรมดาไปไม่ต้องซูมนะทุกคน late game เนี่ยซูมเฉพาะจังหวะที่จำเป็นก็พอนะครับ คือ teamfight เนี่ยยืนยิงก็พอนะ ยืนแบบในที่ที่ตัวเองไม่โดนล้วงง่ายๆนะครับ ก็มา trap นะครับ เริ่มดันขึ้นได้นิดนึงนะ ช็อตนี้ครับพยายามยิงช่วยอีกนิดอยู่นะแต่ก็ล่วงไปนะ โอ้ยังดีนะที่ยีน่ามีเคียวนะถ้าไม่มีนี่น่าจะ แลกกันไปนะทุกคน สกอร์ตอนนี้ก็ฟื้นกลับมาแล้วนะครับ12 นาทีนะครับโอ้โหฆ่ากันไป40 กว่าตัวแล้วนะครับ ได้ป้อมกลางมาแล้วทุกคน ตรงนี้ก็พยายาม trap คุมพื้นที่นะครับ ให้เห็นอีกฝั่งเยอะที่สุด มา trap ตรง dark ด้วยนะครับ เพราะว่าอีก 2 นาทีนิดๆนะครับก๊อตก็จะเกิดแล้ว แล้วช็อตนี้ซูมไปไม่โดนแวนนะ แต่ฟอร์เรนก็ รับจบให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าฟอร์เรนประคองต้นเกมให้ค่อนข้างดีนะครับ ลำอย่างโหดเลยครับ แล้วตรงนี้ครับเห็นยีน่าต้องรีบออกมาก่อน ปล่อยโตโร่ไว้กลางทางนะ ออกไม่ได้นะครับโตโร่ ครับซูมไป ไม่โดนนะ โอ้แล้วยีน่า เล่นสุดมากนะครับบูโนปิง ก็ pro player เนาะอดีต Pro League นะครับ ทีมบุรีรัมย์นะ เขาจะแบบชอบเล่นคู่กันนะสองคนนี้ แอลขวานะครับคือสว่างมากนะครับ เหมือนเปิด map เลย แต่อีกฝั่งเขาจะอยู่เลนบนเยอะนะครับ ยังดีนะที่ wave สูงนะครับ ตรงนี้ก็ได้พื้นที่อยู่นิดนึงนะ แต่มูลาดไม่น่ารอดนะครับ แต่ฟอร์เรนเข้าไปครับคนเดียวเลย ยังไงครับ เอลสูก็ช่วยอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเพื่อนโดน เพราะว่าตัวเองก็ เน้น skill หนีแค่นี้เนาะ อุ้ยโอ้โหโดนเกี่ยวไง โอ้โหแล้วช็อตนี้โดน burst เลยครับผม นี่นะครับ skill 2เอนโซเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราหนีพ้นนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันหนีไม่ได้ก็คือ flick ไปแล้วอ่ะมันก็ยังโดนเกี่ยวกลับไปนะ เป็นเหมือนจะเป็น bug ด้วยนะครับ คือต้อง reflex เร็วนะ ถ้าแบบโดนเกี่ยวแล้วต้อง flick ให้อยู่นอกระยะเลยนะครับ ถ้าอยู่ในระยะแล้วเขากดดึงไปเนี่ย มันก็อาจจะโดนยกไปได้นะครับ ช็อตนี้ครับมา fight ตรง dark นะครับ เรียบร้อยครับได้นูนูมา 2 นัด โอเคครับก็ยัง ได้ dark อยู่นะครับ ตีไป ตีไปครับ ติเด้งไปตรงนี้ครับได้ เอนโซมาครับ แล้วโอ้โหเจอฉลามมาดิ เจอตอนะครับ โอเคครับช็อตนี้ก็ได้ก๊อตมานะครับ รีมาใหม่นะตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลารอนานนะครับผม สกอร์แบบ ตีคู่กันมาเลยนะทุกคน นี่ครับและไอเทม late game ก็จะประมาณนี้เลยนะครับชิ้นสุดท้ายนะน้องเขาก็ขึ้นเป็นธนูตีไกลนะครับ เน้นยิงฟรีนะ late game ก็ได้แท็บ L ขวาก็อุ่นใจนะครับ เปิด map หน่อย map มืดเกินมันอันตรายนะครับเผื่อจะโดนดัก แล้วคือฉลามเนี่ยคือถ้าเขาเข้ามาถึงตัวเอลซูเนี่ยชุดเดียวสามารถตายได้เลยนะครับ damage burst ค่อนข้างแรงนะครับฮีโร่ตัวนี้ ก็ต้องรอดูนะว่า จะ fight ยังไงนะครับ หลักๆเลยถ้าให้ผมเดานะ ไม่ฟอร์เรนเข้าไปเปิดก็ต้องเป็นโตโร่นะครับ อีกนิดก็เริ่มฟื้นขึ้นมาตามเพื่อนนะครับต้นเกมก็ต้องบอกเลยว่า หนักไปนิดนึงนะครับ เพื่อนเกือบรับไม่ไหวนะครับ เอนโซคนเดียวนะ เสีย flick ไปนะครับ อันนี้น้องเขาก็เซตของไว้แล้วนะทุกคน เซตไว้สับเกิดนะเนาะ เวลากดธนูหมดก็สับเป็นเกิดสับเป็นเคียวนะครับ ซูมไปครับผมป้าบเขาให้นะครับ 2007 late game มากังก้าก็ถึกเหมือนกันนะทุกคน ดูดิคือแบบ spam skill รัวๆเลยนะครับ 5 stack นี่แรงมากๆนะ สงครามต้นเกมนะครับ เอนโซ โอ้โหไม่โดนนะ คือถ้าช็อตกันโดนเนี่ยมีโอกาสตายอยู่นะทุกคน แล้วโตโร่เข้าไป พยายามจะไม่ให้เอนโซ warp นะครับ แล้วยังไงครับช็อตนี้ น่านไงครับผม ฉลาม บุคคลปริศนานะโหเข้ามา แป๊บเดียวนะทุกคนยังไม่ทัน ulti ออกเลยหายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ damage burst ของตัวปิโร่นะครับ โอเคแล้วก็ ตัดมาตรงนี้ครับยังไม่มีการเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็น้องเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากมุรามาสะเป็น Morning Star นะครับ เป็นไอเทมเจาะขั้นสูงสุดนะครับในช่วง late game เนาะ จะไม่ได้ลด cooldown แล้วนะครับ ก็จะได้ความเร็วโจมตีแล้วก็ค่าเจาะเกราะมาเนาะ ตรงนี้ครับมา flick ยิงเลยครับผม ต้องช่วยเพื่อนแล้วครับ ตรงนี้ให้โตโร่กับเมด ไล่ไปนะครับ ก็มาเอาบาแลกบนเนาะ หรือว่าจบเลยไหม ยังจบไม่ได้นะครับ เซตเคียว เซตเกิดก่อนนะครับผม แล้วยังไงครับช็อตนี้ โหโดน stun นะทุกคน แล้วยีน่าเข้ามา โอ้โห ได้เคียวยีน่าไหมผมน่าจะได้เคียวยีน่านะ เหมือนเคียวจะแตกนะครับ โอเคไม่เป็นไร ยังแก้มือใหม่ได้นะครับ ในสถานการณ์ที่แบบมันรวดเร็วอ่ะ บางทีมันก็สับของไม่ทันนะครับก็มีผิดพลาดกันได้เนาะ แต่ก็ยังได้เปรียบอยู่นะ ยังได้ด้านบนมานะครับ ตอนนี้ป้อมก็เสมอกันแล้วนะทุกคน แต่ทีมยังไม่ครบนะครับ โตโร่เขาเพิ่งตายไปอะเนาะ ยังมีฟอร์เรนอยู่นะครับ พยายามดันขึ้นมาด้านบนนะโอ้โห แรงมากทุกคน คือถ้ายิงอีกนัดดึงเนี่ยยีน่าตายเลยนะ ก็ยังมี buff dark อยู่นะครับ เลนก็ยังไม่ต้องห่วงมากนะครับ เอนโซเสีย flick ไปนะทุกคน เราต้องระวังเอนโซเกี่ยวด้วยนะครับอันตรายแหละนะช่วง late game ครับศึกต้นเกมกับต้นเกมนะครับ ฝั่งนี้มี late game แค่มูลาดตัวเดียวนะที่เหลือต้นเกมหมดเลยนะทุกคน ไม่มีดูดเลือดก็ ต้อง ยืนดีๆนะครับ late game การที่จะกลับไปเติมเลือดเนี่ยมันก็นานเหมือนกันเนาะบางทีแบบกลับปุ๊บเพื่อนไฟปั๊บนี่ damage ขาดทันทีเลยนะครับ เราขายรองเท้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ตอนนี้คือ damage ความแรงสูงสุดของเอลสุแล้ว มาดูกันครับ เห็นฉลามที่ด้านล่างนะครับยังไงครับผม เพื่อน warp กลับเลยนะ เพราะว่าเลนล่างยังไม่มีใครทำนะครับ ยังไงครับช็อตนี้มาหลบในพุ่มก่อนนะครับ มีใครในพุ่มหรือเปล่ายังไม่มีนะ เอาแดงก่อนเข้าไป fight นะครับ23 นาทีนะโอ้โหก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเกมนี้ เสียดาวไปนี่แบบ หงอยเลยนะครับถ้าใครแบบเสียดาวนะตั้งใจเล่นกันจัดเลยแต่ละทีม ก็ต้องดูด้านล่างดีๆด้วยนะครับด้านล่างเวฟไม่ได้สูงนะ ซูมต่อไปก่อนนะ 3,000 นะครับโดนที่นูนูไป1 นัด มาแล้วครับ ก็อสเลเยอร์นะครับเกิดด้านบนอีกแล้ว แล้วตรงนี้เหมือนเอนโซเข้ามาคนเดียวนะ เข้ามารับคนเดียวแล้วล่วงลงไปเสียเกิดเรียบร้อยครับผมเกิดจากความหิวนะครับ เอาแล้วนูนูเสีย flick แล้วไงช็อตนี้ ได้ไหม ยังไงครับ โอเคก็ออกมาก่อนนะครับ อีกนิดบอกขอกันบ้านเองนะ บวกเลยเพื่อนนะ มาตรงนี้ครับแท็บโหแวนเจอแวนต้อง flick ออกมาก่อนนะ คิดดีๆนะครับคิดดีๆแล้วตรงนี้ฉลาม เสียเคียว แล้วเจอยีน่านะครับ โอเคยังมีเกิดอยู่สับเคียว ยีน่าเสียเคียวโอ้สับกันแหลกเลยครับช็อตนี้ โอเคครับก็ได้ทั้งฉลามแล้วก็ยีน่ามานะครับ และก็อสเลเยอร์ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะทุกคน ได้ตัวนี้ผมว่าก็ชนะแล้วนะ คือแบบมันยิ่ง late ยิ่งเวลาเยอะเท่าไหร่นะ การที่ได้ God มาเนี่ย มันจะทำให้ creep มันโหดมากขึ้นนะครับ ก็เน้น God ก่อนเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับ แล้วไปบวกต่อนะ โตโร่ค้ำให้อยู่ โตโร่ค้ำ3เรียบร้อยครับ ได้ตัวอะไร มองไม่ทันนะ นูนูเหรอ นูนูครับผม ได้นูนูมา ตรงนี้ครับ3ต่อ2ดูของดีๆนะครับ3ต่อ2แล้วจะซูมไหมไม่โดนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังได้แก้ตัวอยู่ โอเค ดูฉลาม อีกนิด อีกนิดล่วงไป โอ้โห ยังจบไม่ได้นะครับ ได้แค่บาแลกกลางนะ ตึงเกินเกมนี้ โอเคครับ ก็ขายรองเท้าตีไวออกทารอนมานะครับ ดูดเลือดก่อน ตอนนี้ออกอะไรได้ก็ต้องออกแล้วนะทุกคน โคตรลุ้นอะ ตึงมากนะครับเกมนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่ติดเม็ดส้มนะ อยากมา โชว์ skill play แบบนี้ก็ทักมาได้ที่เพจ ManueL นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเนาะ ชอบมากนะเกมแบบนี้ ลุ้นไปกับคนดูนะครับ นี่3นัดพอเรียบร้อยครับผม ฉลามไม่น่ามีเกิดแล้วนะครับ มีแค่เคียว แต่น้องกุนไนท์เขายังมีเกิดได้อีก1ทีนะครับ เอา late game อะเนาะใครที่เสียเกิด2รอบนะครับ โอกาสแพ้นี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ต้องเน้นสับของเอาสับลูกแก้วสับเคียวอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามี2ชีวิตก็จะดีกว่านะครับ ไฟก็จะได้เปรียบกว่า มาแล้วครับ มี Vanguard 1ตัวนะครับ super Vanguard ดีกว่าเนาะ คือป้อมนี่แบบตีไม่เข้าแล้วอะ เรียบร้อยครับ3ทางครับผม เตรียมจบบ้านนะครับ ยังไงครับ flick ยิงเลย ยิงธรรมดาพอนะครับช็อตนี้ยิงธรรมดา นะครับ ซูมก่อนไหมจบบ้าน กดอีโมจินะครับทักทายสนุกมากครับเกมนี้27นาทีนะครับ ยังไม่จบยังไม่จบ เคลียร์ creep ก่อน ปาบเขาให้เอนโซ ตายยากเหลือเกินนะครับ แล้วก็จบเกมเลยนะครับผม18 kill นะเกมนี้โอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกกันไหม โคตรมันนะครับ rank Im เกือบ200ดาวนะครับน่าจะ200เลยแหละไม่ใช่เกือบอะน่าจะ200เลยนะครับ เพราะว่ามีคนอื่นด้วยเนาะและนี่ครับผมได้ MVP ไปนะครับน้องกูดไนท์ 199 ดาวนะ ถ้าน้องเขาได้เหรียญทองเกมนี้ก็ 200 ดาวพอดีเลยเนาะนี่ครับค่าเยอะสุดแล้วนะครับผมก็สำหรับช่องทางการติดตามของน้องกู๊ดไนท์นะครับน้องเขาก็ฝากเป็นช่อง TikTok เนาะช่องนี้เลยนะครับเข้าไปติดตามน้องกันได้นะครับน้องเป็นเอลสูที่ติดอันดับนานที่สุดเท่าที่ผมรู้จักมาแล้วเนาะคือติดอันดับ1แทบจะทุกซีซั่นเลยนะครับฝากไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ